จะปงจะสั้นเลย
นั่นเด้อจัด ที่ที่เพิ่นสิอันถวายกูด
พักแท้แล้วให้เพื่อนบรรยายให้เสีย
อาสาวิมนเพิ่นอยากให้ครูบาบรรยายให้
บ่
<laughs>
เนาะ อันนี้ก็กะเกียมสถานที่เนาะเพื่อที่ได้ถวายกุฏิน้อยนะ ถวายแด่สงฆ์ที่มาจากทางสี่ทิศ
นิมนต์เอาขวาง
ที่มาแล้วแหละยังบ่มา เอ่อที่ได้ถวายในวันเสาร์ วันเสาร์พอดีสิบสี่ค่ำถึงสี่ สิบสี่ค่ำเนาะ อันนี้ก็ทางออกตนญาติโยมที่มาช่วยเวียกหรือว่ามาเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดอ่างดอกไม้ นะเฮ็ดอ่างดอกไม้เพื่อจะได้ปลูกดอกไม้ประดับประดาเนาะ ทางออกตัวญาติโยมก็กำลังกะเกียมที่ปูพื้น เพื่อให้ได้พื้นที่กว้างขึ้นเพื่อจะได้ อาบอนแห่ต้นแห่กันหรือบอนทำบุญนะบอนทำบุญ นี่ <laughs> ออกตัวญาติโยมไทยบ้านชาวบ้านเนี่ยลงมาช่วยทางการจัดตั้งเท่าแก่แนวโฮมมันก็มาช่วยหลาย หลายคนเนี่ยช่วย อ่าแปลงพื้นที่จัดสถานที่ เออเราช่วยกันย่อไม้ย่อหยัง อันนี้ก็ ทางท่านในบ้านเพิ่นก็เฮ็ดนำกันนี่ บ่ได้อยู่ซื่อๆเลยในบ้านก็ได้ เออเฮ็ดเรียกคนไม้คนตอกคอยปูนก็เฮ็ดนำกัน นี่ทางลูกบ้านนะนี่ ทางพ่อใหญ่โก้ก็ จัดการ สถานที่ นี่ทางลุงตุ๊กเพิ่น อันนี้ผู้ มาช่วยเวียกเนาะ อันทั้ง อันนี้ยังพ่อบาลีเจ้าที่การวัดเพิ่นกัน เออให้ความสะดวกสบายอันนี้ทางเฒ่าแก่แนวโฮมอ่าพ่อใหญ่บุญทงหรือพ่อใหญ่สีให้หรือพ่อใหญ่ทอดหลายๆคนพ่อใหญ่คำพรเนี่ยเฒ่าแก่แนวโฮมก็ นะแหงโบราณแล้วแต่เอากำลังใจมาช่วยรุ่นนี้เนาะเออกำลังใจมาช่วยทางนี้ สงบสุขกองร้อนทางนี้กำลัง ป้องกันความสงบอยู่ในบ้านเฮาแหละดีทางผู้เขียวแล้วก็ เออพอกว้างนี่หลายๆคนนี่นี่นี่มาช่วยเวียกช่วยงานนี่หลาย คนน่ะช่วยกันสามัคคีกันโอ้คักหลาย คักหลายพี่น้องบ้านเชียงวังทงเฮาหรือว่าทั้งพระทั้งโยมนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อ่าช่วยเหลือกันมีหยังก็เฮ็ด อันนี้คือกุฏิน้อย กุฏิน้อยหากสร้างยังบ่ทันสำเร็จเทื่อ อ่ายังอ่า ใส่เพดานอ่ายังใส่เพดานข้างนอกยังบ่ทันได้ อันนี้ทาง เออย่อได้อยู่บ่ผู้เดียวนี่โอ้บ่ได้เนาะเราท่าหมู่มาก่อนเด้อ อาท่ามาซ้อยกัน อันนี้ศรัทธาทั้งน้ำปานะมีไม่ใหญ่คนแล้วก็เออไม่ออกติ๊กหรือว่าทั้งนักห้องเพิ่นนักห้องหน้าใส่เสียงดีอันนี้นักห้องอ่าอ่านิดดาวอนเนาะเอามามีศรัทธาเป็นน้ำโอวัลตินเหมือนว่ากินแล้วมีพลังอันนี้ไม่ออกผิวอันนี้อ่าสาขาอ่าจำศีลน้ำกันอันนี้อันนี้พ่อใหญ่รอดอ่าพ่อใหญ่รอดเอายิ้มจากบ้านของเรื่องพ่อใหญ่รอดเออ <laughs> เนี่ยศรัทธาทางโยมแม่โยมเอื้อยก็มาช่วยกันเอาบุญน้ำออกตนญาติโยมหรือว่าญาติพี่น้องเอออันนี้ก็ทางนายสร้างโล่เพิ่นหรือว่านายสร้างลี่เพิ่นมาช่วยเวียกช่วยงานมาทางเพียงนายนายสร้างใหญ่และนายสร้างสุขอันนี้นายสร้างจานสู้อันนี้โอ้บ่ธรรมดาได้เพียกบ่ได้คดติ <laughs> สุว่าได้เฮ็ดเพียกคด
แยงเบิ่งแยงเบิ่ง
โอ้ ตีเพียกตียังบ่ได้เด้อ <laughs> เออได้สร้างแววนี่มาเอาบุญเป็นเดือนแล้วได้มาสร้างกุฏิทำนี่ไหนหักเพื่อเอาเงินนายสร้างก็ได้สร้างกุฏิบ่ได้เอาเงินบ่ได้เอาหยังมีแต่มาเฮ็ดเอาบุญเฮ็ดเอาบุญช่วยกันออกตนญาติโยมก็เอาดอกไม้มาประดับประดาโอ้ยมีแต่ดอกไม้งามๆคักๆนี่มีแต่ของคักๆเนาะอันนี้อาท่านบุญตาเพิ่นประเภทแห่ทรายนี่ต้องการเพิ่นน่ะเอามาให้นี่คักอ๋ออ๋อสาธุน้ำบัดนี้